ไปดูเพจดังเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลกับพบเรือสัญชาติไทยหลายลำนะครับขนน้ำมันเชื้อเพลิงส่งกัมพูชาหลังจากที่เมื่อวานนี้ครับทางสมช.มีมติให้ศรชลแจ้งเตือนแล้วก็ทำการตรวจสอบเรือไทยที่จะเข้าพื้นที่เสี่ยงน่านน้ำอาณาเขตติดต่อกับกัมพูชาครับ โดยทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ครับได้โพสต์ภาพแผนที่เดินสมุทรจากแอปพลิเคชันที่ใช้ติดตามตำแหน่งเรือแบบเรียลไทม์นะครับระบุว่ามีผู้แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมว่าเรือสัญชาติไทยไปส่งน้ำมันที่กัมพูชาไม่ใช่เพียงลำเดียวก่อนหน้านี้ยังระบุว่ามีเรือสัญชาติไทยลำหนึ่งไปรับน้ำมันจากสิงคโปร์แล้วก็ขนส่งไปให้กับกัมพูชาโดยเรือเทียบท่าที่กัมพูชาวันที่ สิบสี่ ธันวาคมพร้อมกับระบุว่าสงครามยุคใหม่ไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธหรือปืนแต่คือการควบคุมพลังงานและระบบโลจิสติกของฝ่ายข้าศึก โดยทางเพจยังได้เปิดเส้นทางข้อมูลการเดินเรืออีกหลายลำนะครับที่ขนส่งน้ำมันไปกัมพูชาตั้งแต่เดือนตุลาคมบางลำยังขนส่งน้ำมันต่อเนื่องบางลำออกจากท่าเรือศรีราชาไปกัมพูชาโดยพบข้อมูลเรือบรรทุกน้ำมันชักธงชาติไทยเดินเรือเส้นทางที่เกี่ยวข้องกับกัมพูชาพร้อมกับขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เร่งตรวจสอบ ขณะที่เมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับบริษัทซัสโก้นะครับได้แจ้งผ่านตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่าเรือ เอช นาคราช ยี่สิบหก นะครับที่ถูกระบุ ว่าส่งน้ำมันให้กัมพูชานั้นทางบริษัทไม่ได้เป็นเจ้าของมีเพียงบริษัทย่อยที่เข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะเป็นผู้บริหารจัดการเรือเท่านั้นโดยได้ทำสัญญาไว้ล่วงหน้านานแล้วซึ่งสัญญาดังกล่าวจะสิ้นสุดในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งบริษัทจะไม่ต่อสัญญาจนกว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชาจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นอกจากนี้เพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ยังโพสต์ระบุว่ามีผู้ให้ข้อมูลอ้างว่าตนเองและบริษัทเนี่ยเคยโหลดน้ำมันเพื่อส่งออกหลายด่านรวมไปถึงเส้นทางช่องเม็กบางช่วงก็มีการยกเลิกการโหลดน้ำมันหลายเที่ยวแต่สิ่งที่ยืนยันได้คือน้ำมันจำนวนมากถูกขนไปท่าเรือระนองเป็นประจำวันละประมาณหนึ่งร้อยคันแต่ปลายทางสุดท้ายไม่ปรากฏชัดเจนแต่ว่าล่าสุดจากการประชุมเมื่อวานนี้สมช.ก็มีมาตรการออกมาให้ศรชลเนี่ยรับเรื่องนี้ไปดูแลนะครับขณะที่ความขัดแย้งไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับอีกประเด็นที่จะต้องติดตามก็คือเรื่องของ เอ็ม โอ ยู นะฮะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่เมื่อวานนี้ครับนายนพดลเพรีฤกษ์โฆษกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเปิดเผยว่าการทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวนั้นอาจขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ที่ระบุว่ารัฐบาลรักษาการต้องไม่ทำการที่เป็นการสร้างผลผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไปโดยคณะกรรมการกฤษฎีกายังมองว่าหากทำประชามติเรื่องนี้ก็จะต้องเผยแพร่ข้อมูลผลประโยชน์ได้เสียอย่างละเอียดซึ่งข้อมูลบางอย่างที่จะต้องนำมาเปิดเผยเนี่ยอาจทำให้ไทยตกเป็นรองหรือว่าเสียเปรียบอย่างรุนแรงในสถานการณ์ที่ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับเมื่อวานนี้ทางคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้ระงับการทำประชามติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ออกไปก่อนครับ